เมื่ออายุเราเริ่มมากขึ้น ประสบการณ์ต่างๆมันอาจจะสอนเรา การตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ก็จะเริ่มน้อยลง เริ่มเข้าใจว่าความสุขบางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามมัน จะเริ่มไม่ยินดียินร้ายกับอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะเริ่มสงบมากขึ้น เพราะเริ่มรู้ว่าบางอย่างพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เริ่มปล่อยวางเพราะการจากลา เพราะมันเริ่มผ่านเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ จะเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างมีมุมกลับกันเสมอ ดีใจมากในวันนี้ก็อาจจะเสียใจมากในวันหน้า อะไรที่โกรธไม่ให้อภัยก็จะเริ่มอโหสิมากขึ้น เพราะการที่จะเดินอาฆาตพยาบาทมันก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับวันต่อไป จะเริ่มมองหาความสุขในวันนี้ และจะฝึกการมีความสุขให้ได้ในปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ต้องการในวันที่อายุของเรามากขึ้นจริงๆ